สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้เนี่ยเราก็จะมาอธิบายเรื่องเกี่ยวกับทางด้านการทำตัวที่เป็น bore นะครับ หรือว่าหลุมตรงนี้นะครับ โดยที่ตัวรูด้านในเนี่ยจะใช้ดอกสว่านเจาะอีกทีนึงนะครับ ก็ในที่นี้เนี่ยถ้าเกิดเราจะใช้ดอกสว่านเจาะ เราจะไปปิดรูก็ได้ หรือว่าเราจะทำตัวที่เป็น boring จากตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ก็หัวข้อของการ boring เนี่ยถ้าเราคลิกเข้าไปใน create operation มันจะอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับ hole hole ก็แปลว่ารูนะครับ hole making ก็คือการทำให้เกิดรู เช่น หัวข้อที่ หนึ่ง คือเรื่องการเจาะ หัวข้อที่เราต้องการก็คือเป็น hole milling นะครับ เราก็เลือกหัวข้อก็คือเป็น hole milling ก็เลือกถ้าเกิดสมมติว่าเราต้องการกัดให้มันเสร็จในทีเดียวก็คือเป็น mill finish นะครับ เรื่องตัวดอก ดอกที่จะเอาไปลง ดอกที่จะไปลงผมพักเอาไว้ก่อนนะครับ ก็อาจจะเลือกเป็น none โปรแกรมผมอาจจะเอาไปใส่ในในหัวข้อของโปรแกรมรอๆไว้ก่อน ซึ่งเดี๋ยวค่อยมาตัดสินใจอีกทีหนึ่ง ก็ในที่นี้ก็คือตั้งชื่อเป็น boring เป็น bore นะครับ ทีนี้เนี่ยการ bore มันก็คือการควง helical ลงไป แต่การจะควงได้เนี่ยเราก็คือจะต้องมีเลือก tool นะครับ อันนี้ผมกดโอเคก่อน แล้วก็ตอนนี้ตำแหน่ง tool ผมยังไม่รู้เนาะ ตัวโปรแกรมเนี่ยก็คือผมสามารถ rename โปรแกรมแล้วเดี๋ยวจะเอามาไว้อยู่ใต้ตัวที่เป็น finish อย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็ rename เอา ตัว tool เนี่ยเราสามารถที่จะไป create tool นะครับ ก็คือเลือก create tool หัวข้อของ hole making นะครับ มันก็จะมีให้เลือกหลายแบบอย่างเช่นถ้าเกิดมันบอกว่าเป็น boring bar standard เป็น counter bore นะครับ หรือว่าเป็น bore counter sink เป็น counter sink แบบนี้ หรือว่าเป็น core core drill ก็คือการเจาะนะครับ reamer milling นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะจะเจาะด้วยดอกแบบไหนนะ ในที่นี้ผมไม่รู้ว่าผมลองยกตัวอย่างแล้วกันว่าผมเอา mill เป็น end mill สิบแล้วกันนะครับ ก็ไม่รู้ว่าหน้า shop มีมีดอกอะไรอาจจะต้องช่วยแนะนำหน้า shop กลับมาด้วยนะครับ ก็ end mill สิบ ก็คือกำหนด diameter เป็นสัก สิบ แล้วกันนะครับ จริงๆไอตัวนี้เราก็ดูว่าขนาดของตัว สิบ มันน่าจะควงเข้าไปได้ หรืออาจจะใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ จริงๆอาจจะเป็นสัก สิบหกอ่าถ้าเป็นสัก สิบหก ก็อาจจะกำลังดีนะครับ โอเค เราได้เราตัดสินใจเลือกดอกละ เราก็เอา bore เนี้ยมาอยู่ใต้ดอกตัวที่เป็น end mill ในที่นี้อาจจะ double click เพื่อ rename เป็น สิบหก เมื่อกี้เปลี่ยนเป็น สิบหก แล้วเนาะก็จะได้เราเราจะได้เข้าใจว่า เฮ้เรามี สิบหก นะ ก็ double click ไปที่ตัว bore นะครับ เราจะต้องไปใส่ว่ามันมีกี่หลุม หรือว่าจะให้ทำกี่หลุมที่ specific feature geometry นะครับ ก็เลือกหัวข้อตรงนี้ครับ ทีนี้เนี่ยเวลาที่เราเลือกก็คือเลือกเลือกผิว surface ที่เป็นผิวทรงกระบอกนะครับ ผมมันก็คือจะเกิดขึ้นเป็นเป็นการเจาะทีละหลุม หนึ่ง สอง สาม สี่ เรียงไป การการเลือกหัวข้อ feature geometry เนี่ยเราสามารถที่จะกำหนดเป็น เลือกหลุมนะครับ เอาไว้ก่อนแล้วก็ทำอะไรหลาย ๆ อย่างกับมันได้นะครับ ซึ่งอันนี้คือเลือกแบบ manual ไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดจะเลือกแบบรวมร่วมกันกับคำสั่งอื่น เดี๋ยวค่อยอธิบายอีกทีหนึ่งก็เลือกไปที่ผิว Surface นะครับ พอเลือกผิว Surface ปุ๊บ มันก็จะรู้เลยว่าเกิดหลุมขนาดประมาณนี้นะ ยี่สิบห้า อย่างเงี้ยครับ มันก็จะอัตโนมัติขึ้นเป็นสีชมพูขึ้นมาให้ ก็เลือกหลุมถัดไปนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นลำดับที่ หนึ่งลำดับที่ สอง อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มี diameter กับ depth ขึ้นมาให้แบบนี้ครับ ก็หลุมที่ สาม หลุมที่ สี่ ห้า หก นะครับ เจ็ด แปด เก้า แล้วก็ สิบ ก็ sequence นะครับ เลือกเป็นแบบ closed มันก็จะเรียงเป็นแบบนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ถ้าเกิด shortest shortest ก็คือระยะทางที่สุด ก็คืออันนี้คือสั้นที่สุดแล้วนะครับ ถ้าเราเลือกสลับไปสลับมาเดี๋ยวมันก็คำนวณกลับมาให้ใหม่ ก็คลิก ถ้าเราต้องการกำหนดสต็อกที่ด้านข้างก็คือใส่ที่ตัวเลขนี้นะครับ กับ bottom ด้านพื้น แต่ถ้าเกิดเราใส่ศูนย์มันก็คือว่ากัดถึงผิวชิ้นงานเลย อันนี้เราก็คลิกโอเค เลือกการกัดควงเป็น helical ลงไปนะครับ helical ลงไปแล้วถ้าเกิดพื้นล่างต้องการให้เป็นปาดผิวเรียบด้วยนะครับ ก็เป็น sphere spiral นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ต้องการก็ helical เฉยๆ ก็กด generate นะครับ ลักษณะการเดินมันก็คือจะเดินควงโค้งเข้าไปนะครับ อย่างเช่นเราเลือกดู แล้วก็ลองกด play ดู เส้นเส้นเส้นสีเหลืองๆนะครับ ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราเรียกว่า engage เส้นสีน้ำเงินเนี่ยก็คือ retract retract ก็คือตอนออกจากงานนะครับ ตอนเส้นสีแดงๆเนี่ยก็คือการเดิน rapid ก็คือเดินยกชิ้นงาน เราสามารถกำหนด clearance นะครับ หรือความสูงของไอตัว plane ได้ในหัวข้อของ non cutting move นะครับ ก็จะอธิบายเบื้องต้น อย่างเช่นหัวข้อ non cutting move เนี่ย เนื่องจากปัจจุบัน engage มันเป็น circular นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยควงควงเข้าไปลงแบบนั้นนะครับ transfer rapid ก็คือระยะ clearance นะครับ clearance ในที่นี้เนี่ยเราสามารถกำหนดเดิมมันกำหนดเอาไว้อยู่ในหัวข้อของ เอ็ม ซี เอส แต่ถ้าเกิดเราบอกว่าเราอยากกำหนดเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็เลือกไปหัวข้อเป็น plane อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วเราก็กำหนดตั้ง plane ขึ้นมาใหม่ว่าจะให้มัน offset ขึ้นมาสักห้าสิบ ห้าสิบเยอะไปอาจจะ สามสิบแล้วกันนะครับ ก็คือระยะตัวสีแดงตรงนี้ plane ที่มันจะยกขึ้นมา ก็คือเปลี่ยนเป็น สามสิบ นะครับ clearance plane ทีนี้เนี่ยไอตัว option between feature หรือว่า in into out approx type อะไรพวกนี้มันก็คือแล้วแต่ว่าถ้าเกิดเราปรับใส่ option ที่ถูกไอตัวความหมายที่เราต้องการเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไป เราก็ลอง generate ดูก่อนนะครับ อ่า อันนี้ก็คือผมเดาถูกเนาะ ก็คือในหัวข้อของตรงนี้ตัว plane มันก็คือจะถูกยกขึ้นมาครับ ก็อันนี้ก็คือการคำสั่ง bore ก็เราอาจจะทำการโชว์นะครับ แล้วก็ลอง play ดู ว่างานจริงมันจะมีลักษณะแบบนี้ไหมอาจจะเร่ง speed ให้เร็วขึ้นนะครับโอเค ก็เบื้องต้นประมาณนี้นะครับ ครับ ก็ step ถัดไปเราจะมาทำ chamfer ของรู แล้วก็ของตัวผิวบางผิวนะครับ